เปิดราคาครับคู่นี้ ฝั่งนู้นพี่วัดกับพี่วิทย์นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นโกมลครับกับตัวเตะชนบทครับ คนเสียบอยู่นี่คือโกมลนะครับ โกมลต้นชาลีนะครับ ที่โด่งดังในตะกร้อเดมันของประเทศไทยนะครับ แต้ม5 เท่าครับ สูสี นิดเดียว นิดเดียวเนี่ยถ่ายจริงถ่ายจริง แต้ม6 เท่าครับตอนนี้ ยกซ้ายเข้าไป กดไลค์กดแชร์ไปครับผม สกอร์ตอนนี้7-6ครับ โยนหลัง เปิดได้ยกไกลครับวันนี้ เรียบร้อย แต้ม8-6ครับ เกมว่าก็ไวนะครับเกมนี้ เกม15ครับ แต้ม8-6ออกเยอะครับนี่ เปิดได้ ยกได้ครับหายครับนี่ <laughs>
ยกซองยกซองเนี่ย
เปิดได้ยกได้ สุดสวยครับเก็บเลยครับพี่ ยกก็ผ่านเลย ติดเกี่ยวครับลูกนี้โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยดีครับแต้ม 9-11ครับแต้มไหลครับถ้าแต้มล็อกถือ ยังไงก็ดูไม่ขาดครับแต่แต้มไหลไม่ขาดครับ2แต้มก็ขาดแล้ว ลูกยกที่เดิม ที่เดิม
เอาอ้นไม่เห็นกุญแจสิพี่เอาไว้ให้เมื่อวาน
ส่วนสูงเดิม จุดเดียว
เปรียมเปรียมเปรียม เปรียม ไอ้ฝากกระเป๋านะไอ้ติ๊กเดี๋ยวสละ ฝากกระเป๋านะ
ครับครับ
12-10ฝั่งนี้ได้10แต้มนะครับ หลุดไปเลยครับผม
ผู้ใดมีกุญแจขอแกกุญแจเบอร์17แต่ว่ารถผู้ใดมี รถมาแต่มันจะมีเลยกุญแจ
ไม่พอกันครับโชค ให้พอกันว่า
ต้องใหม่ๆจังเลยต่อไปเจอเมื่อ หัวห้องเลย เจอทั้งบอลเลย
เบี้ย ปานอ่านจะสอดปั่นเลย
ว่าเด็กต่อไปเจอวะนี่
ยกไก่ ไก่ติดเกี่ยวครับไก่ติดเกี่ยว โอ้โห
โอ้ตัวคุ้มตั้งให้ตัวคุ้มเลย
ข้างไหนที่เกี่ยว
14 10 14 11หรือ14 2 14 2โอ้14 11อ๋อเสือขาว3แต้ม
ผมเรื่องที่นั่นไปด้วยตั้งแต่ว่า
โอ้ คนที่เตียนพอจัด
ที่
อ่ะ เพิ่นไปทางเฮียนหรอมั้ง
กูอยากหัว
เราไม่ยอมอยู่ดู ต้องธรรมศาสตร์
จบเกมไปครับผม เป็นฝั่งชมรมตะกร้อชนบทชนะไปครับผม